เนี่ยอันนี้คนขยันจริงเอาปรบมือให้หมอหน่อยคุณหมอเนี่ย สู้ชีวิตหาเรียนเองยังไม่รู้จักใจแล้วนะหมออยู่ไหนนะ อาจารย์หมออยู่สิงห์บุรีแล้วก็หาเงินเรียนเองไปกินโรงเรียนวันละห้าบาทเนี่ยไม่มีตังค์หรอกหมอ หมอเกี่ยวแม่แล้วลำบากยังไงอยากเรียนเนี่ยถุงเท้าก็ขาดเลยนะเนี่ยยังเป็นหมออ่ะแต่หมอนะแพทย์นะเป็นแพทย์อ่ะนี่นะ หมอเก่งแม่ไอ้เลี้ยงแม่เหรอ แม่เดี๋ยวดูตัวอย่างแม่แกแม่ไม่ดูใคร ดูแม่แกไม่อดทนเลี้ยงยายทำพี่น้องให้พี่น้องหมดเนี่ยกู้เงินให้พี่น้องใช้หมดแม่ดูดิ อาจารย์รับประกันอาจารย์หมอปกติไม่เคยสนใจนะแม่ เนี่ยเอาสไตล์อาจารย์แห้วดูดิเป็นตั้งแต่เป็นแพทย์เลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยคุณหมอ นะคนยิ่งสูง
คุณหมอครับคุณหมอครับขอสัมภาษณ์นิดนึงครับคุณหมอ
ก็ต้องยิ่งดู ดูแล้วมันจะมีบุญใหญ่
คุณหมอคุณหมอรู้จักอาจารย์มานานยังอะครับ
คนสูงแล้วไม่ดูเนี่ย
ก็
แต่คนที่สูงที่เขามีเขาก็จะดูเขา
เคยมาตอนสิบปีที่แล้วได้ค่ะ
เข้าใจไหมเนี่ย
ใช
เขามี
อืม
่
การทำ
มาครั้งหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะวันนี้ความจริงจะเปิดคลินิกแล้ว แล้ว
อ๋อ
ไม่ตกหรอกแกกลับ
ทราบว่า
ครับ
อ่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ไปสองคืนก็ได้งานแล้ว
ก็เลยปิดแล้วก็มาเลยค่ะ
อืม
อ่ะ
เออปิด
ไป
สองไม่ยืนเด้อ
ปิดปิดคลินิกแล้วก็มาเลย
จ้ะตัดสิน
ขายได้เลย
แล้ว
ใจมาเลย
แล้วอาจารย์ทักขึ้นมานี่เคยเคยดูกับอาจารย์ไหม
กลับไปเนี่ยขายได้เลย แบ่งห้าส่วนเตรียมตัวได้
อืมเคยเจออาจารย์นานแล้วค่ะ
ขายกี่ร้อย
เหรอ
ตั้งแต่สมัยลูกยังเล็กๆ
ขายกี่ล้าน
สองสามสี่สอง
แต่ก็ไม่ได้มา
อ๋อ
สามห้าสองสามหกสองสามเจ็ดสองสามแปดสองสามเก้า
นานเพราะว่าภารกิจ
อืม
มีไหมครับ
แล้วอาจารย์รู้ไหมว่าคุณหมอเป็นเป็นหมอมาก่อน
ได้ประมาณแปดสิบล้าน
มีใครยังไม่คืนบัตรคิว
เพิ่มหย่อน
ไม่รู้ค่ะ
ไหมครับ
พี่แปลงเนี้ย
ไม่รู้เหรอ
จริงๆแล้วประมาณเจ็ดสิบห้าล้าน
แล้วทักเพิ่งทักเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วก็
จบเลย อย่าลืมมาสร้างไว้อย่างนี้นะ
อืมเอ้ยเป็นจริงทุกอย่างเลย
เพราะแบ่งห้าส่วนขายเสร็จเขาต้องแบ่งประมาณ
อาจารย์ก็
อ๋อ
ห้าส่วน
ทักเรื่องครอบครัวจริงค่ะ
ลูกก็สี่คนนะเกี่ยวพัน
เรื่อง
อืม
ใช้อะไร
หาเงินเลี้ยงน้องอะไรเงี้ยกู้เงินให้น้องอะจริง
ไม่รวยนะ
อืม
แล้วก็เลี้ยงยายจริงค่ะ
คุณหมอคุณหมอมีเป็นลูกสาวคนเดียวในครอบครัวใช่ไหมครับ
เนี่ยที่แปลงเนี้ย อาม่าซื้อไว้ตั้งล้านกว่า ตอนนี้ขายตั้งแปดสิบ
มีน้องชายจ้ะ
เห็นไหมเนี่ย
อืมแต่เราเป็นพี่คนโต
มันลงทุน
เป็นพี่คนโตแล้วก็ตอนนี้เลี้ยงแม่อยู่
อ๋อ
แต่ยายเสียแล้ว
หนุ่มหนุ่มไปสมัครงานกับอาจารย์จ้างไหนก็ได้
อ๋อ อ๋ออาจารย์ทักมานี่ตรงหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ คืออย่างนี้
เออ
ไอ้คำว่าตกงานน่ะ
แล้ว แล้วแล้วอาจารย์บอกว่าอ่าอะไรนะจะ
จริงๆเราไม่ได้ตกงานหรอกนะ เราหมดบุญกับตรงนั้นเราต้องย้ายต่อไปอีก
อะไรนะอาอาจารย์พูดเมื่อกี้อะครับคุณหมอ
คืออดีตชาติเนี่ยจะต้อง
อาจารย์บอกว่าอะไรนะ
อ๋อที่ไปกินโรงเรียนวันละห้าบาทใช่ไหมคะ
ชื่ออะไร ฮะ เดิมเดิมชื่ออะไร
อืมเมื่อก่อนคุณหมออยู่ที่ไหนอะครับตอนเป็นเด็กฮะ
เนี่ย
หนู
ใช้ชีวิตอยู่ที่ไหน
เออ เอเนี่ย
อ่าหนูอยู่
จริงๆไม่ได้ตกงานหรอก
ที่
เพราะเอเนี่ยอธิษฐาน
หัวเมืองค่ะ
สิงห์บุรี
หลายชาติหลายมา
แล้วก็ใช่แล้วก็
อืม
แล้ว
ก็สอบของโครงการสมเด็จย่า
ต้องทำงานทั้งหมดสี่ที่อันนี้เป็นสามที่แล้วนะ
ค่ะ
อืม
เราทำมาสามที่แล้วนะ
เป็นโครงการ รุ่นแรกค่ะ
ตรงนี้แปดปี
ของ
อืม
ตรงนี้หกปีตรงนี้สิบ
อำเภอ
อ๋อ
จ้ะแต่บ้านนะยากจนมาก
เอ็ดปี อย่างเงี้ย แล้วต่อไปเนี้ยมันจะต้องไป
แล้วสถานะตอนนั้นพลิกผันมาเป็นยังไงเป็นหมอได้ยังไงครับคุณหมอ
ที่ที่ยาว ไม่ได้ มาเดินป่าพี่ออกมาสี่แยกไฟแดงเลยไปหน่อย
ก็เป็นเป็นสอบเป็นสอบของประจำอำเภอค่ะอำเภอละหนึ่ง
นะ กลับไปได้เลยเนี่ยไม่ได้ตกงานเพียงแต่เราหมดบุญเหมือนคนเราอะ
อืม อืมครับ
เป็นทุนสมเด็จย่าได้ทุนเรียนฟรีค่ะ
บางคนไม่ได้เรียนหนังสือเลยนะ
อ๋อ
ดูเลยไปทำงานอยู่ญี่ปุ่น ไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วก็ ตอนนั้นก็เรียนเก่งเนาะก็ได้
ก็เลยกินนะ
ก็เรียนพอได้ค่ะ
มาจับมัน
เนี่ยมันแล้วแต่คนนะ
อืมอืมอืม
แต่ว่า
ใครเกี่ยวทำอะไรก็ทำนะ
อ่าทางบ้านยากจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่
อ่า
เนี่ยกลับไปเลยเด้อ
า เขาให้ทุนมา
ไอ้นี่เรียนเก่ง
โอ้ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก
ค่ะ
กลับไปให้หวย
ได้ผมมา
ขอบคุณ
เขาเลย
สัมภาษณ์
ค่ะขอบคุณ
คุณ
อันนี้เคยให้หวย
มากค่ะ
คุณหมอคุณหมอเปิดคลินิกใช่ไหมฮะวันตอนนี้
อันนี้กลับไปเราต้องใส่บาตรเขาก่อน
อ่าเปิดคลินิกอยู่ที่
เราไม่ค่อยใส่บาตรเท่าไหร่
บางระจันค่ะ ช่วงที่
ได้
บางระจันใช่ไหมฮะ
สอบเทียบไม่ได้
โควิดใหม่ๆ
เออ
เทียบสอบได้เลย
ค่ะ ที่อาจารย์ปิดศาลแล้วก็
ไปนี่ได้ยาว
อาจารย์ให้ดูทางโทรศัพท์
อืม
สวดมนต์หน่อยลูกสวด
อืม
อาจารย์ก็ทักบอกว่าเดี๋ยว
มนต์หน่อย คนเราอะ
จะต้องเปิดคลินิกอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าสวดมนต์นะ
อืม
แล้วเนี่ย แล้ว
อ๋อเคยดู
เธอก็จะรวยขึ้นเร็วขึ้น
อยู่ดีๆก็ได้เปิดคลินิกจริง
ขยันอยู่แล้วเนี่ยอย่างนี้
เออ ดูในไลน์เมื่อก่อนใช่ไหมเป็นไลน์
พ่อแม่ไม่มีให้สักบาท
ๆใช่ค่ะดูดูแบบออนไลน์อะไรเงี้ย
อ๋อ อืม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 
แล้วก็ได้เปิดจริง
อ๋ออาจารย์ทักตอนนั้นได้เปิดคลินิก
ๆใช่อาจารย์บอกว่าเดี๋ยวก็ได้
แล้วตอนนั้นมีคลินิกยัง
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีเออเออเออ
พอดีเพื่อนที่ทำนะเขาเลิก แล้วเขาก็นึกอยู่ดีก็นึกถึงเราขึ้นมาว่าทำต่อไหม
นะครับ ตอนนี้ปิดรับบัตรคิวสำหรับ
เหมือนทำ เหมือนชวนทำต่อไหม
ได
ลงหน้าหน้าท้องนะครับท่านที่มาใหม่
โดยไม่ต้อง อ่าลงทุน
ก็
มีไหมครับ
ก็ก็ก็ลงทุนเหมือนต่อ
ที่เพิ่งมาใหม่มีไหมครับ
อ๋อเหมือนว่าเซ้ง
ต่อกันเนี่ย
ท่านที่เพิ่งมาใหม่บูชาแผ่นทองแล้วรีบมาต่อแถว
เซ้งเซ้งต่อไปอืมอืมอืม
เพราะว่า
เลยนะครับท่านอาจารย์จะ
อยู่ดีๆเขาก็นึกถึงเรา
ปิดพิธีลงหน้าหน้าทองสำหรับปี
อืม
ทั้งๆที่แบบมีคนมาเยอะแยะมาติดต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี้แล้วนะครับ ตอนนี้เราหยุดแจกบัตรคิวไว้แล้วนะครับท่านที่
อืมอืมอืม ก็
สำเร็จนะ
ก็ได้มาจากนู่นเลย
เองนะอยู่จังหวัดอะไร
อาจารย์ก็ทักมาพอดีใช่ไหม
แผ่นทองนะพี่
ใช่ก็เคยดูอาจารย์
หรือทักอาอาจารย์ทักก่อนก่อนจะได้คลินิก
ต่อไปแล้ว ต้องมีอย่างน้อย
อาจารย์พักก่อนค่ะ
อาจารย์ทักก่อนว่า
ก็ยังแบบเอ๊ะจะมาทางไหน
พี่บูชา
ใส่
ยังแบบ
แผ่นทองแล้ว
ทองแล้ว
ไม่เห็นทางเลยว่ามันจะมาได้ยังไง
เหรอ โอ้ย
ไอ้นี่
อะไรอย่างเงี้ย
เออเออหลังจากหลังหลังจากที่อาจารย์ดูกี่วันนะครับถึงจะได้
เราดีนะ จะไปนอก ถ้าจะไปก็ถ้าไม่ไปก็เปิดเป็นรายการ
ประมาณสักสามเดือนได้ค่ะ
เออ
สองคนเจอกันให้สองคนนี่กำลังดีนะ
สามเดือนพูดจริง ก็ตรงหมดทุกอย่างเลย
ค่ะแต่วันนี้แบบอยู่ดีก็แบบเปลี่ยนใจ
เอาไปให้เลย
ปิดคลินิกไม่ไปละ
อืม เออ
มานี่ดีกว่าค่ะ
อันนี้บอกว่ารู้
เออ
รถมานี่เลยค่ะ
ได้ไงอาจารย์แห้วรู้อาจารย์แห้วหมอดูเทวดา
เออเออ เออแล้วแล้วเห็นเห็นที่ไหนเห็นอาจารย์ที่ไหนว่าว่าต้องปิด
อ่าเป็นอยู่ในกลุ่มของลูกศิษย์
ไอ้นี่เก่งนะ
อืม
อาจารย์อยู่
หลาน
อ๋อเหรอ
แล้วค่ะ ใช่
คนไหนอยากทำบุญก็ได้เลย
เออ เออเออ ก็
แต่ว่าเวลา
ครับ
มาจาก
ลงทะเบียนอะไรเงี้ยไม่ค่อยทันเพราะเราไม่ค่อยมีเวลา
แต่ต้องได้นะ
อืมใช่ใช่ใช่ไม่ค่อย
ใช่ ใช่
อธิษฐานแล้ว
ไม่ทัน
ค่ะ
ก็ก็พยายามพยายามอยู่หลายครั้งว่างั้นเถอะ
ใครเจอกระดาษข้างนอกนะ ช่วยเก็บด้วยแล้ว
หลายครั้งแล้วก็
อย่าไปคิดว่าเราเป็นคนรวยอย่า
ไม่ไม่ได้สักที
ใช่ค่ะไม่
คิด
ก็
ได้
คนใคร
เอาเปลี่ยนตัดสินใจมาวันนี้แหละ
เราทำความดีอ่ะ
มาวันนี้วันสุดท้ายที่ว่าอาจารย์จะเริ่มวันสุดท้ายค่ะ
ไม่ต้องรอนักข่าวเชื่อแต่อาจารย์เหมือนกัน
<laughs>
ปิดคลินิกเลยวันนี้มาเลย
บางคนต้องรอนัก
ไม่ไม่ไป
เออ
ข่าว
แล้วค่ะมานี่เลยค่ะ
เออ เออเออครับครับ
ไม่ต้องรอแล้ว
ค่ะ
อ่ะขอบคุณมากครับคุณหมอครับขอบคุณครับที่ให้สัมภาษณ์นะครับผม
พระนี่รู้เห็นดีเนี่ยพระเห็นดีดีกว่าคนเห็น
ครับสวัสดีครับ
เชื่อใจไหม